เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ พิภพกด 4 เม็ดอำลาสนามอย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าแฟนบอลฉลามชล พิภพอ่อนโม้อำลาชีวิตค้าแข้งอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนฉลามชลชลบุรี FC พร้อมอดีตนักเตะอย่างคับคั่งที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ที่สนามชลบุรีสเตเดียม เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามชลบุรีสเตเดียมชลบุรี FC จัดงาน Testimonial แมตช์อำลาพิภพอ่อนโม้อย่างเป็นทางการเป็นการพบกันของชลบุรี FC 2007 ซึ่งเป็นทีมชุดแชมป์ไทยลีกในซีซั่นดังกล่าวนำมาโดยวรวุฒิศรีมะคะโคเน่โมฮัมเหม็ด อับดุลละโส สินทวีหาไทยรัตนกุลธีรศักดิ์โพอัน สุรัตน์สุรีสุขะ เจอกับพิภพออสตาที่มีพิภพอ่อนโมกิติศักดิ์เสนาเมืองทัชตะวันศรีปานธีรศิลป์แดงดาสุทธินันท์พุกหอมรวมทั้งคาสุโตะคูชิดะก่อนเริ่มผู้เล่นทั้งสองทีมได้ยืนตั้งแถวพร้อมกับปรบมือให้กับเจ้าชายกบพิภพอ่อนโมขณะเดินออกมาจากอุโมงค์ห้องแต่งตัวอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งเกมนี้เล่นกัน2ครึ่งครึ่งละ35นาทีปรากฏว่าพิภพอ่อนโมซัดในครึ่งแรก2ลูกพาทีมออสตาร์นำ3-1ก่อนที่ครึ่งหลังเจ้าตัวจะย้ายมาอยู่ทีมชลบุรี 2007 พร้อมกับทำได้2เม็ดช่วยให้ทีมพลิกขึ้นนำครั้งแรก 6-5 แต่สุดท้ายจบสกอร์เจ้ากันไป 6-6 ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาเกือบเต็มความจุของรังเหย้าฉลามชล เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ